ทำไมช่วงนี้ผิวหน้าหมองคล้ำจัง แล้วก็ดูบอบบางด้วย ช่วงนี้ผิวหน้าไม่สดใสเลย แพ้ง่าย ทำไงดีนะ
ต้องตัวนี้เลย Cryo Treatment ฟื้นฟูผิวที่เสื่อมสภาพให้มีสภาพที่ดีขึ้นอีกครั้ง กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ลดอาการอักเสบของผิวหนัง ฟื้นฟูความแข็งแรงของร่างกายหลังผ่าตัด และลดระยะเวลาการฟื้นตัว ผิวเด้งหน้าใส ไม่หมองคล้ำ
ถ้าใครที่อยากมีผิวใสสุขภาพดี แนะนำโปรแกรม Cryo Treatment ที่ Derlain Clinic ได้เลยค่ะ